เป็นโรงเรียนยอดนิยม และปีนี้ก็เป็นเทคโนโลยีมีเทคโนโลยีการมาหลายห้องก็เกิดขึ้นอย่างเป็นมรรคเป็นผล
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ
นาบุตรหลานของพวกเรา นะก็จะพูดคำเดิมๆนะบางครั้งท่านมาประชุมก็เป็นโรงเรียนที่เป็นศูนย์หลายศูนย์ นะศูนย์วิทยาศาสตร์ศูนย์คณิตศาสตร์ ซึ่งเราก็ต้องดูแล คุณครูในจังหวัดอุบลที่อยู่ในมัธยมด้วยกันเนี่ย ทั้งวิชา ขณะเดียวกันก็เป็นสหวิทยาเขต นอกจากนี้ ที่ดูแลโรงเรียนมัธยมทั้งจังหวัด 63 โรงเรียน
ได้ ออกไปแล้วนะครับ คนที่สอง ได้เสียชีวิตไปแล้วเลยเหลืออยู่ 98% นะครับที่อยู่กับ
นักเรียนสามารถสืบค้นข้อมูลนะครับ แต่ต้องมีรหัสผ่านนะครับ ล็อกอินเข้าไปนะครับ จึงจะสืบค้นได้
โดยมีนักร้อง คนแรกน้องใบหม่อนนะครับตอนนี้ภาพแล้ว ซึ่งมาจากท่านผู้ปกครองนะครับปีนี้ได้แค่นี้เพราะห้องอื่นก็ไปเจอห้องเรียนคุณภาพห้อง4ขึ้นไปม.5
นะครับ กับ นักเรียนชั้นม.6 มาเมื่อวานนี้ก็คุยกันกับผู้ปกครองม.1 และ